อุปสรรค ความยากลำบาก ใครบ้างที่ไม่เคยผ่านมันมา แกจำเอาไว้นะ ไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนไปยังไง แต่คนที่มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มีความพยายาม ไม่มีวันที่จะเป็นคนไร้ค่าในสังคม
คุณกลับมาทำไมอีก
ถ้าฉันไปแล้วใครจะมาดูแลคุณนะ
ผมคิดว่าคุณจะหย่ากับผมซะแล้ว
ถ้าฉันหย่าแล้วใครจะมาช่วยผ่อนบ้านผ่อนรถให้ฉันอีก เอาไปกิน